หมอดูทักแรง ความสัมพันธ์เวียร์เบลล่าอาจเป็นแบบนี้ มีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่องออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์หรือคอมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมก็มีออกมาให้เห็น แถมตอนนี้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึง 8 ปีแล้วด้วย ก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นโดนหมอดูทักแรงถึงความสัมพันธ์ในอนาคตว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นคลุมเครือเบลล่าเหมือนจะได้แต่งตอนอีก 10 ปีข้างหน้า แต่อาจไม่ใช่กับเวียร์ก็เป็นได้ แต่ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องทำให้เลิกกัน มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของเขาเหมือนบุพเพสันนิวาสในชีวิตจริง หลังจากนั้นเบลล่าได้เผยว่าที่ผ่านมาพี่เวียร์ได้พิสูจน์อะไรให้เห็นความจริงใจหลายๆอย่าง ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว พี่เวียร์ก็สม่ำเสมอมีอะไรหรือปรึกษาอะไรพี่เวียร์ก็อยู่ตรงนี้เสมอ ซึ่งกับเรื่องหมอดูทักว่าถ้ายิ่งเปิดตัวจะทำให้รักครั้งนี้ไม่รอดและงานไม่ปัง ฝั่งหนุ่มเวียร์เผยว่าแล้วตอนนี้ปังไหมครับ ผมไม่รู้ครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราปฏิบัติแบบไหน โอเคว่าดวงก็มีส่วนแน่ๆ ทุกคนมากับดวงส่วนหนึ่ง แต่หลักๆที่จะทำให้ชีวิตเราเป็นไปรูปแบบไหนคือเราทำดีหรือเปล่า ทำเต็มที่หรือยังมากกว่า ถ้าเราอยู่เฉยๆ คงไม่มีใครโชคดีถูกหวยทุกงวดมั้ง คือพอมีคนมาดูให้ก็ดี แสดงว่าเขาสนใจที่จะดูให้ เราก็ต้องระวังไว้ว่าอาจจะเป็นไปได้ แต่เราไม่ได้เชื่อทุกอย่าง เพราะมันขึ้นอยู่กับตัวเรา เบลล่ากล่าวเสริมอีกว่าก็เหมือนกัน เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ใครทักเราก็ฟัง อ่านบ้าง ดูบ้าง ทำทุกวันให้ดีที่สุด แม้ก็ไม่รู้ว่าเป็นหมอดูหรือหมอเดานะคะเนี่ย แต่ที่รู้ๆตอนนี้ทั้งเวียร์และเบลล่ายังมีโมเมนต์หวานๆไม่เคยเปลี่ยนแม้เวลาจะผ่านมาแล้ว 8 ปี